เด็กชายตัวน้อยทิ้งเมสซี่กับโรนัลโดลงกับพื้น ไม่นานทั้งคู่ก็ลุกขึ้น พลันเหลือบไปเห็นลูกฟุตบอลอยู่ใกล้ๆ ด้วยความดีใจ พวกเขารีบวิ่งเข้าไปหา แล้วแย่งเตะลูกบอลไปจนกระดอนพุ่งไปโดนเนย์มาร์ที่กำลังคาบรองเท้าอยู่ทำให้เขาสะดุ้งตื่น เนย์มาร์เลี้ยงบอลไปข้างหน้า ฝ่าแนวรับได้สำเร็จ การกระดกบอลของเขาทำให้ฮาลันที่กำลังหลับสะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่ทันใดนั้นฟานไดก็สไลด์เสียบเข้ามาอย่างรุนแรง ด้วยการแท็กเกิลหนักหน่วง บอลกระเด็นหลุดไปถึงอาโม เขาเดาะบอลอยู่หลายครั้ง ก่อนที่จะเตะบอลออกไป บอลพุ่งไปตรงเอ็มบัปเป้ขณะที่เขากำลังจะเล่นเกมอยู่พอดีทำให้เอ็มบัปเป้เข้าร่วมวงในทันที โดยมีซอนวิ่งคู่ไป ในเวลาเดียวกันเบลที่มัวแต่เล่นกอล์ฟก็ถูกเตะลูกกอล์ฟออกไป จนเขาโมโหหักไม้กอล์ฟด้วยเข่ายามาลที่กำลังเรียนรู้มายากลอยู่ ถูกลูกบอลอัดเข้าอย่างแรงจนล้มลง แขนหักเพราะแรงกระแทก บอลกลิ้งไปถึงแฮร์รี่เคนเมื่อเห็นฝูงผู้เล่นกรูกันเข้ามา เขาตกใจเตะบอลออกไปชนคานประตู ลูกบอลกระดอนขึ้นไปกลางอากาศก่อนที่จะไปกระแทกถ้วยฟุตบอลโลกที่วางอยู่บนโต๊ะใกล้ๆจนเกือบตกจากขอบโต๊ะทันใดนั้นเมสซี่กับโรนัลโดรีบกระโดดขึ้นไปคว้าถ้วยฟุตบอลโลกนั้นไว้ก่อนที่มันจะตกลงมา และแล้วเสียงลูกบิดประตูก็ดังขึ้น